ค่ะดิฉันจริยาแก้วอาสาค่ะก็เป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านคำเกิ้มหมู่แปดนะคะก็ใน กลุ่มวิสาหกิจชุมชนของคำเกิ้มก็มีหน้าที่เป็นเลขานุการค่ะแล้วก็เป็นผู้จัดการดูแลทุกอย่างนะคะวันนี้ก็อยากแนะนำอาหารนะคะที่ขึ้นชื่อของเราก็จะเป็น ลาบไก่งวงนะคะจะเป็นลาบเป็นลาบขาวค่ะแต่และอันนี้ก็เป็น ลาบเลือดนะคะอีกอย่างหนึ่งที่ ท่านสุภาพบุรุษสนใจก็คือลาบเลือดนะคะก็ก็จะมีให้ทุกวันค่ะแล้วก็
ลาบแดงลาบแดง
ก็จะมีอันดับสองก็จะเป็นต้มค่ะต้มไก่งวงค่ะจะเป็นต้ม ต้มใบหม่อนค่ะต้มส้มใบหม่อนค่ะ และอันที่สามก็จะเป็นทอดค่ะทอดกระเทียมค่ะทอดกระเทียมไก่งวงค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีอาหารเสริมตามฤดูกาล
แล้วก็อาจจะมีอาหารเสริมตามฤดูกาลก็จะเป็นแมงจิ้งหรีดทอดแล้วก็จะเป็นตำแตงไข่ทอดนะคะ
บางช่วงก็จะมีลูกผึ้ง
บางช่วงก็จะมีลูกผึ้งค่ะลูกผึ้งเป็นจะเป็นยำลูกผึ้งค่ะ
ผึ้งป่าผึ้งป่า
จะเป็นอาหารตามฤดูกาลนะคะบางทีก็อาจจะมีกบค่ะอาจจะมีอ่อมกบกบผัดเผ็ดค่ะจะมีแล้วแต่ช่วงมีกบไม่มีกบมา ก็อาหารแต่ส่วนมากก็จะทุกคนที่มาร้านอาหารก็จะมาสั่งอยู่สามอย่างค่ะลาบต้มทอดค่ะ
หนึ่งชุด
หนึ่งชุดค่ะ
แล้วก็มีผัดเผ็ด
ค่ะก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็เป็นผัดเผ็ดพริกไทยอ่อนแต่นั้นก็เสริมก็นานๆถึงเพราะว่าส่วนมากก็มาทานข้าวเหนียวกันก็จะไม่ค่อยสั่งผัด ก็จะมาก็คือขึ้นชื่อก็คือหลักๆค่ะ ลาบต้มทอดสามอย่าง
ผักละผักผักไม่ไหน
ผักค่ะ ผักก็ก็จะก็ตามฤดูกาลค่ะช่วงบางบางทีก็จะมีแตงในหมู่บ้านแล้วก็เป็นถั่วของหมู่บ้านนะคะอันนี้ก็จะเป็นใบมะกอกก็อยู่ที่หน้าร้านค่ะ
เออ
บางทีก็จะมีผักกาดค่ะแล้วแต่ค่ะบางทีก็ผักส่วนใหญ่ก็จะแนะนำถ้าเป็นชาวบ้านปลูกก็จะให้เขาเอามาขายที่นี่เลยค่ะก็จะรับประจำค่ะ
เป็นแหล่ง แหล่งรับซื้อสินค้าของชาวบ้านด้วย
ผ่านมาเป็นกบเป็นอะไรเงี้ยก็เอามาให้ร้านอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่วันก็จะเป็นกบ